สุดเซอร์ไพรส์เชอรีนแจ้งข่าวดีเบบีคนแรกมาแล้ว เรียกได้ว่าออกมาประกาศข่าวดีถึงสองครั้งสองคราวในเวลาไล่เลี่ยกันเลยก็ว่าได้สำหรับสาวเชอรีนน้องสาวคนเล็กสุดที่รักของไอดอลหนุ่มนิชคุณหรือนิชคุณ ทู พี เอ็ม หลังจากที่เมื่อต้นกรกฎาคมที่ผ่านมาเพิ่งจะออกมาโพสต์ภาพสวมแหวนเพชรเม็ดงามแจ้งข่าวดีว่าเธอนั้นได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มนอกวงการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และล่าสุด สอง สิงหาคมเชอรีนก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์อีกครั้งว่าเบบีมาแล้วโดยสาวเชอรีนก็ได้เผยภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อย พร้อมกับผลิตภัณฑ์บำรุงครรภ์สำหรับว่าที่คุณแม่ลงอินสตาแกรมส่วนตัวให้แฟนๆได้ชม ซึ่งหลังจากที่ออกมาแจ้งข่าวดีเตรียมเป็นว่าที่คุณแม่ไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาส่งความยินดีกับสาวเชอรีนกันอย่างคับคั่ง